จับความรักนางเอกลูกครึ่งไฮโซดังไร้ภาพสวีทออกสื่อนานแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและคบหาดูใจกันมาสักระยะสำหรับนางเอกสาวลูกครึ่งแพทริเซีย กับแฟนหนุ่มไฮโซรุ่นพี่โน้ตวิเศษ ที่ผ่านมาเราจะไม่ค่อยได้เห็นโมเมนต์หวานๆออกสื่อสักเท่าไหร่ แต่ก็มีความเคลื่อนไหวทั้งไลค์และคอมเมนต์ใต้ภาพอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดทั้งคู่ถูกจับผิดเรื่องความสัมพันธ์ความรักว่ายังดีอยู่หรือเปล่า มีจุดสังเกตจากอินสตาแกรมของไฮโซโนตที่ไร้รูปคู่กับเจ้าตัวที่เคยลงไปซะแล้ว ในขณะที่แพทริเซียก็เริ่มไร้รูปคู่ หรือโมเมนต์คู่ผ่านทาง ไอ จี Story อย่างที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะคิดมากกันไปเองก็ได้ แค่ไม่มีโมเมนต์หวานๆออกสื่อเป็นเวลานานเท่านั้นเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ